สวัสดีครับท่านสมาชิกในประเทศและต่างประเทศนะครับ วันนี้ บรรยากาศดีมากนะครับเมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนท่านสมาชิกนะ วันนี้กำลัง บ่ายๆนะครับ หวยหนองราวก็ให้ไปแล้วครับนะคอยดูว่าจะแตก3ตัว4ตัว3ตัว2ตัวไหมให้คอยติดตามนะครับวันนี้มีอีกแนวหนึ่งนะครับนะให้ดูแต่ เดี๋ยวค่อยสรุปอีกทีนะครับแต่ข้างล่างไม่เปลี่ยนนะครับก็ให้ตัวนั้นแหละถูกก็ถูกเลยนะครับเดี๋ยวรอ นิมิตเลขนิมิตอีกทีหนึ่งนะครับคอยติดตามชมนะครับ ว่าจะมีเปลี่ยนไหมเพราะว่าเรามีอีกสายหนึ่งนะครับ สายเกจิอีกด้วยนะครับว่ามานี่ครับ ตั้งแต่544นะครับนี่แนวนี้ครับนะ แนวนี้จะไม่มี3นะครับหลัก10นะแนวนี้นะครับมันก็เข้าดีเหมือนกันเดี๋ยวจะไปเทียบอีกดูนะครับนะ ว่าหลัก10ตัวไหนกันแน่นะครับนะ อันนั้นมันระยะสั้นนะครับแต่หลัก10ไม่รู้ว่า ตัวไหนจะผิดแต่มีผิดแน่นะครับนะมีผิดแน่แน่นอนนะครับนี่ผิดแน่นอนนะครับ ตั้งแต่4792มายังไม่ผิดนะก็ตั้งแต่ออก544มาแล้วครับยังไม่ผิดวันนี้ครับ4792ก็มา4อันนี้ปักหลัก10แล้ว4ตัวนะครับ เดี๋ยวจะให้หลักหน่วยเดี๋ยวดูหลักหน่วยอีกทีหนึ่งครับ7หลัก10งวดนี้6หลัก10งวดนี้9หลัก10บอก95งวดนี้2470ก็มา0หลัก10อันนี้ก็เข้าหลัก10นะครับ ไอ้นี้ก็ มา8หลัก10อันนี้ก็มา9หลัก10นะครับงวดนี้ก็มา1หลัก10อันนี้ก็มา9หลัก10อีก มา9หลัก10อีกนะครับแล้วก็มา0หลัก10อีก อันนี้ก็หลัก10หลัก10นี่ย้อนประวัติให้ดูนะครับเข้าตลอดนะ เข้ามาแล้ว17 18งวด นะ18งวดนะครับนะ เดี๋ยวนับดูก่อนว่าใจไหม17 18งวดนี่แหละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18งวดติดนะครับงวดที่แล้ว3681นี่ไงมา62งวดนี้มันขึ้นตัวนี้ท่านจะพลิก เนี่ยขึ้นตัวนี้นะ ได้1469 14และ69นะครับนะ นี่หลัก10นี่หลัก10นะครับนี่แนวนี้ไม่มี3เลย แนวนี้ไม่มี3นะครับแนวนี้นะ1469นะครับนะ1469หลัก10บนนะครับนะ ก่อนจะไปดูหลักหน่วยนะครับก่อนจะไปดูหลักหน่วยก็นี่คำเตือนเช่นเคยครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางนะครับ ไว้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทองกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งติดตามนะครับ ท่านจะได้ข้อมูลดีๆก่อนจะได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันนะครับนะ นี่ถ้าไม่ผิดนะครับ1469นะครับเดี๋ยวมาดูไอ้ที่ชุดสรุป เดี๋ยวแจกกันนี้ไปเลยนะครับแจกดับ3หลักนี่ถ้าใครก็จะเดินอีกไหมเดี๋ยวบอกสูตรไปเลยสูตรนี้นะครับนะบอกสูตรไปเลยนะครับ ดับ3หลักเลยนะครับสูตรนี้นะ ถ้าใครได้มาก็เบาถ้าเชื่อก็ลองไปดูถ้าไม่เชื่อก็ มองผ่านนะครับสูตรนี้มันมาจากหลักคำนวณอนาคตไม่มีใครรู้อันนี้คือการคำนวณนะครับนะ งวดนี้8ตัวเดียวอันนี้ตัวออกนะครับตัวออกนะนี่ตัวออก นี่ตัวออกนะครับนี่ดับ3หลักนะ8หาย3หลักเลยครับไม่ได้2หลักหรือ3หลักนะแต่งวดไหนจะผิดเราก็ไม่ทราบนะแต่อนาคตมัน ในอดีตมันมาอย่างนี้การหลักคำนวณนะครับนะ7ตัวเดียว3หลักไม่มีนะครับถูกนะตั้งแต่งวดนี้มา7ตัวเดียวไม่มีนะครับนะ3หลักไม่ออก990 8ตัวเดียวออก097นะครับ9ตัวเดียวออก757เห็นไหมครับ3หลักไม่มีเลยนะครับท่านก็เบาเลยครับถ้าได้สูตรนี้จะ70ก็ดีเนาะให้มันเหลือ3ตัว <laughs> ถ้าใครได้มาครับแต่ตอนนี้ ว่ามันจะอยู่ไหมอ้าวคอยดูครับแต่งวดที่แล้วก็ทดลองงวดที่แล้วก็ใช้ได้ผลแล้วครับนะ งวดนี้3ตัวเดียวออก นี่ออก5 4 5 4 4นะครับ3ตัวเดียวออก979ถูกนะครับ อันนี้ตัวออกนี้ตัวดับนะครับดูนะ5ตัวเดียวออก063ดับอยู่นะครับ7ตัวเดียวออก395อยู่นะครับนะดับ3หลักเลยนะครับไม่ใช่2หลัก3หลักเลย5ตัวเดียวออก603แต่อย่าไปเชื่อเต็มร้อยนะท่านได้ตัวเด่นมาจนเลขดับให้เอาเด่นไว้ก่อนนะครับนะโปรดทราบตามนี้ด้วยนะครับ5ตัวเดียวออก626 4ตัวเดียวไอ้6ตัวเดียวออก481นะครับไม่มีเลยนะครับ4ตัวเดียวก็ออก598นะครับ3ตัวเดียวออก116นะครับ1ตัวเดียวออก690นะครับนะ6ตัวเดียวออก593 2ตัวเดียวออก504ดับขาดนะครับ1ตัวเดียวก็ออก503นะครับเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะครับ นี่ตัวดับนะครับ5ตัวเดียวออก336นะครับ7ตัวเดียวออก041 3หลักนะครับ4ตัวเดียวออก867 4ตัวเดียวก็ออก606 0ตัวเดียวงวดที่แล้วใครได้0เห็นปัก0กันเป็นแถวเลยหลายสำนักนะงวดที่แล้ว เพราะอาจารย์มัน0หาย3หลักเขาปัก0ตัวเดียวเยอะเยอะหลายสำนักเลยแหละที่ ปัก0กันมางวดนี้1ตัวเดียวงวดนี้คนให้1ก็เยอะนะ ศูนย์อาจารย์ก็ยังมี1เลยนะครับนี่ นะครับ1ก็เบาๆนะครับ ได้นะครับนะ1เบาได้นะครับนะนี่1ตัวเดียว3หลักนี่จะยาวอยู่ไหมดับมานะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 22 งวดแล้วนะครับนะก็นานพอสมควรเหมือนกันนะครับ3หลักนะ22 งวดงวด23จะดับอยู่ไหมคอยติดตามชมนะครับ นะสูตรทำยังไงอาจารย์นี่ทำง่ายๆสูตรง่ายๆนะครับสูตรง่ายๆเองนะครับนะ สูตรง่ายๆนะครับสูตรง่ายๆรางวัลที่1ออกอะไรครับรางวัลที่1ออก6 6 2นะครับนะ6 6 2ขึ้นมาข้างล่างออก37นะครับ37นะ ตัวนี้2ครั้งนะครับท่านสมาชิกอันนี้1อันนี้3ครั้งนะครับนะ จำให้มันดับนะ3หลักลองไปทำดูครับว่าจริงหรือเปล่าถ้าผิดก็ท้วงมาด้วยนะบางทีก็ลืมได้ดับบนนะครับ3หลักนะ3หลัก ดับบน3ตัวดับบน3ตัวเลยนะครับ เอา6นี่มาตั้ง2ครั้งท่านจะไปชิกนะแล้วก็เอา7นี่มาตั้ง3ครั้ง นะ อย่าลืมบวก8คงที่นะครับบวก8คงที่นะครับนะ งวดนี้6บวก6ก็ได้2 2มาใส่นี้ได้9 9มาใส่นี้ได้6 6มาใส่นี้ได้3 3บวก8ได้1นี่ดับ1ตัวเดียว3หลักนะครับนะสูตรนี้ลองไปทำดูนะครับลองไปทำดูนี่ครับนะ นี่บอกสูตรไปเลยสูตรนี้นะครับนะ สูตรมันง่ายนะครับนี่อันนี้2ครั้งอันนี้3ครั้งและอย่าลืมบวก8คงที่ด้วยนะบวก8คงที่นะครับนะ นี่คือสูตรนี้นะครับนี่วันนี้ได้1นะครับนะ นี่ครับนี่ นะครับนะนี่ดูนะครับ ว่าจะอยู่ไหม1ตัวนี้แล้วมาดูอีกสูตรหนึ่งสูตรนาทีทองอ้าว เพิ่งส่งมาสดๆร้อนๆของอาจารย์นี้แนะนำนะครับนะ ว่าจะเข้าไหมอันนี้ตัวออกนะครับนี่ตัวอันนี้ตัวเด่นอันนี้ตัวออกนะครับตัวออกนะนี่หลักหน่วยตัวออกอันนี้ตัวเด่น3ตัวมา1ตัวนะครับ เด่นบังคับ10หน่วยนะครับนี่เด่นอันเมื่อกี้ดูเลขดับไปแล้วมาดูเลข บังคับ10หน่วยนะครับ แต่3ก็ยังมาแรงนะครับท่านจะมาอีกนะดูว่าชนเยอะนะ3ก็ยังมาแรงอยู่นะครับ นะครับดูนะครับหลักหน่วยว่าจะเดินอีกไหม6 7 8หน่วยก็มา2 6 2 6 9 0 1ออก8 1 6 7 8มา8 6 7 8มา6 0 1 2มา0นี่หน่วยนะครับ1 2 3ได้3 4 5 6มา4 3 4 5มา3 6 7 8มา6 9 0 1มา1 7 8 9มา7 6 7 8มา6 2 3 4มา2วันนี้1 2 3ถ้า1ดับก็เหลือ2กับ3มันชน3ตัวนี้ นะครับ ดูไว้เถอะครับนี่เนี่ยตัวดับเมื่อกี้กล้องลืมดูกล้องนะครับนี่901มา1 789มา7 678มา6 2 3 4มา2งวดนี้ใหม่1 2 3ถ้า1ดับอยู่ก็ เหลือ2กับ3อันนี้ตัวเด่นบังคับ10หน่วยโดยตรงนะครับบังคับ10หน่วยโดยตรงดูนะครับ บังคับ10หน่วย นี่มาตัวนะครับใครไม่มี10หน่วยนี่สมมติว่าเราได้ฝั่งนี้เห็นไหมเนี่ย เนี่ยสมมติว่าได้6มา หลักอันนี้ก็ต้องเป็นหลัก10เพราะอันนี้เป็นหลักหน่วยอยู่แล้วนะครับนี่792ก็มา2 803มา8 9 1 9 914ก็มา9นะครับมา9อันนี้บังคับ10หน่วยนะบังคับ10หน่วย914ก็มา1 0 2 0 0 2 5ก็มา0 469ก็มา9 803มา0 025ก็มา0 803ก็มา3 681มา1 247มา7 803มา0แล้วก็792ก็มา2งวดที่แล้วเนี่ย ตกมันเป็นสังเกตให้ดีๆนะครับท่านสมาชิกนะ นี่792นี่ส่วนมากจะมา2มาดูตามลาย803อันนี้มา8อันนี้803มา0อันนี้803มา3มา8มา0มา3แล้วครับนะ803งวดนี้ก็มา0อีก นี่ถ้าจะเดินอีก803นี่เสียวๆ3ถ้าตัวนี้ไม่ผิดนะ3เลยนะเนี่ย3เลยนะเนี่ยหรือว่าจะเป็น3หน่วยที่แรกได้3หลัก10แล้วก็มาอีก3หลักหน่วยหรือ นี่มาสรุปอีกสูตรหนึ่งแล้วมาสรุปหลัก10อีกทีหนึ่งสูตรที่3สูตร นะครับมาไล่เดี๋ยวค่อยมาสรุป อีกทีนี่มาไล่แต่ละจุดมันอันนี้มาไล่หลัก10มาไล่หลัก10ให้แต่แถมหลักหน่วยเลยนะครับนะ ถ้าตัวเมื่อกี้หลัก10นี่หลัก10อาจารย์เมื่อกี้ที่ว่า1469นี่เอามาวางตรงนี้แล้ว เอามาวางตรงนี้แล้ว ตระกูลนี้นะครับตระกูลนี้นะครับนะถ้าทุกสูตรไม่ผิดมันจะได้ชนออกมาได้ตัวเดียวงวดนี้นะครับนะบางทีก็ได้2ตัวนี้ตัวเดียว อันนี้ตัวเดียวอันนี้ตัวเดียวนี่2ตัว อันนี้ตัวเดียวอันนี้2ตัวตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว2ตัวได้2ตัวกับตัวเดียวนะครับ งวดที่แล้วได้3กับ6มา6งวดนี้ได้9ตัวเดียว ได้9ตัวเดียวครับแนวนี้นะได้9ตัวเดียวหลัก10นะครับจะมีสูตรนี้แหละทำไม่ให้มี3ถ้า2สูตรนี้ยังมี3อยู่ถ้าสูตรนี้มาลงปุ๊บนี่3หายเลยหลัก10นะครับกลายเป็น9หลัก10 9หลัก10ปุ๊บเม็ดเดียวเลย เม็ดเดียวเลยคือ93นะครับ93ถ้า803บังคับ10หน่วยหลักหน่วยมา1 2 3ถ้า93 93เอาไปจองลอตเตอรี่ได้เลยนะครับ93ลองไว้ดูนะครับนะ93จะมาอีกไว้ได้93นะครับลอง93ดูนะครับ แนวนี้นะเป็น93ว่าจะมาไหมถ้า93ไม่ใช่ก็สูตร มีสูตรไหนสูตรหนึ่งผิดแน่นอนถ้า9ไม่ใช่9หลัก10นะครับนะจะมีสูตรไหนสูตรหนึ่งผิดแน่นอน93ถ้าไม่ใช่9หรือว่าจะมาตัวแทนเป็น43นะครับถ้า43เข้าสูตรเดียวได้เนี่ย ถ้า43เข้าสูตรนี้สูตรเดียว นะครับถ้า43นะถ้า63ผิดสูตรนี้ถ้า63นะครับ ไม่ใช่ว่ามา33เฉยนะถ้า33สูตรนี้ผิดเลยนะไม่ใช่ว่ามา33นะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ถ้า9มาสูตร3สูตรนี้ไม่ผิดนะครับก็9มานะครับนะอันนี้มาวิเคราะห์ก่อนค่อยสรุปนะครับข้างบนเนี่ยแต่ข้างล่างสรุปไปแล้วแหละวันนั้นว่าศูนย์ตัวเดียวท่านจะมาชิกทักมาเลยว่าอาจารย์ศูนย์ดับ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 ก็ไว้ก่อนนะครับ เจ้าเพราะว่ากองสลากเขาไม่ดับนะครับนะแล้วก็พิจารณาก่อนถ้าดับก็เบานะครับเบานะครับนะถ้าศูนย์มันก็ถ้าศูนย์มานี่เข้าสองสูตรสูตรนี้จะไม่เข้านะครับ ถ้าศูนย์ นะครับนะ นี่วิเคราะห์เจาะลึกให้ท่านเลยนี่ก็นี่ว่าแนวนี้มันจะได้9ตัวเดียว9ตัวเดียวว่าจะมาไหมหลักสิบนี่อีแนววันนั้นที่ให้ไปคือ0กับ3นะหรือว่า3ตัวนี้จะมาหน่วย มันมาหาม มาเบิ้ลหน้า เมื่อนี้ ไม่ใช่มาเบิ้ลท้ายเฉยนะพ่อแม่พี่น้องนะดูสินี่ดูทางหวยเนี่ย มันมาหามก่อนแล้วก็มาเบิ้ลหน้า ถ้าเข้ามา3อย่างก็คือต้องเป็นงวดนี้ต้องเบิ้ลท้ายนะถ้าเบิ้ลท้ายไม่ได้เบิ้ลหรอก999เนี่ยถ้าเบิ้ลก็เบิ้ล33เลยพ่อแม่พี่น้องนะครับนะถ้าเบิ้ลนะน่ากลัวที่สุดก็คือ33ถ้าเบิ้ลนะ อะไร33แค่นั้นเองถ้าเบิ้ลนะ ดูตามลายแล้วเนี่ยเบิ้ลมันหามแล้วก็มาเบิ้ลหน้าเหลือเบิ้ลท้ายนะเบิ้ลท้ายยังไม่มานานแล้วนะครับนะเนี่ยเบิ้ลหน้า อันนี้ก็เบิ้ลหน้า อันนี้ก็มาหามอันนี้เบิ้ลหน้าเหลือท้ายในระวังท้ายตั้งแต่544มาตั้งแต่544มาก็ยังเงียบอยู่นะเบิ้ลท้ายนี่ระวังงวดนี้ก็แล้วกันระวังให้หน่อยนะครับนะงวดนี้มีสิทธิ์ด้วยมีสิทธิ์จะเบิ้ลด้วยนะครับมีสิทธิ์เบิ้ลด้วยนะครับท่านจะมาจิกนะ นี่ขอฝากนี่ครับนะพิจารณาดูแต่หวยลาวก็ ยังไม่เปลี่ยนแล้วครับนะนี่ บังคับ10หน่วยก็ นะครับนะก็ เขียนไปตรงนู้นแล้วนี่หลักสิบถ้าตัวนี้มาก็ไม่เบิ้ลนะครับนะ นี่หลักสิบตัวนี้ก็เดินเข้าดี หรือว่ามันเดินมาสุดแล้วแค่นั้นเองนะครับนะ ครับแค่นี้นะครับหลักดับ3หลักก็ให้ไปแล้วสูตรนี้นะครับนะขอ จบแค่นี้ก่อนแล้วค่อยติดตามนะครับมีอะไรดีจะมาแบ่งปันนะครับเป็นข้อมูลก่อนจะตัดสินใจก่อนจะ เล่นซื้ออะไรไปก็ พิจารณานะครับนะโปรดใช้วิจารณญาณให้ดีนะครับนะอันนี้คือชี้แนวทางนะครับมันมีทั้งถูกทั้งผิดนะครับนะมันมีทั้งถูกทั้งผิดเป็นแนวทางสำหรับท่านสมาชิกที่ติดตามแค่นี้ก่อนครับขอให้โชคดีมีชัยกับหวยลาวมื้อแลงเด้อสวัสดีครับ